เอามาดูความคืบหน้าเรื่องของมาตรการเยียวยานะครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการเยียวยาเป็นกรณีพิเศษใน 6 จังหวัดครับคือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครและนครปฐมครับ เป้าหมายในการเยียวยาเนี่ยพยายามจะเยียวยาทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างสถานบันเทิงนันทนาการนะครับร้านค้าต่างๆหรือแม้กระทั่งโรงแรมหรือว่าที่พักแรมนะครับใน 6 จังหวัดนี้เท่านั้นนะ เขาแยกมาตรการในการช่วยเหลือออกเป็น2ระบบนะครับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมครับ หากบริษัทของคุณเนี่ยปิดลงนะฮะจากเหตุสุดวิสัยไม่สามารถไปทำงานจากโควิดได้นะครับคุณจะได้รับ 50% จากเงินเดือนของคุณนะครับแต่ต้องสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทอันนี้ถือว่าเป็นเด้งที่1ของระบบประกันสังคมนะครับเด้งที่2ของประกันสังคมก็คือว่าผู้ประกันตนจากระบบประกันสังคมคุณจะได้อีก 2,000 บาทนะครับ ส่วนผู้ประกอบการนะครับคุณจะได้รับการเยียวยา 3,000 บาทต่อหัวนะครับสมมุติว่าบริษัทของคุณเนี่ยมีพนักงานอยู่10 คนนะครับก็เอา 3,000 คูณ 10 เท่ากับว่าคุณได้ 30,000 นะครับแต่ว่าสูงสุดคุณต้องได้ไม่เกิน200 คนหรือว่า 600,000 บาทนะครับ ผ่านไปสำหรับคนที่มีระบบประกันสังคมหลายคนก็บอกอ้าวแล้วฉันไม่มีประกันสังคมทำยังไงคนที่ไม่มีระบบประกันสังคมนะครับยกตัวอย่างนะครับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่ไม่มีระบบประกันสังคม คุณต้องใช้ระบบนี้นะครับเป็นระบบถุงเงินนะฮะแล้วก็เข้าไปยืนยันนะครับซึ่งรายละเอียดของระบบถุงเงินคนที่ไม่มีระบบประกันสังคมเนี่ยจะเข้าไปสมัครยังไงใช้วิธีการไหนนะครับต้องรอกระทรวงการคลังเข้าหารือกันก่อนนะครับ โดยคนที่ไม่มีระบบประกันสังคมนะครับคุณจะได้รับการเยียวยาครับ หากเป็นผู้ประกอบการนะครับร้านค้าต่างๆหรือว่าหาบเร่แผงลอยเล็กๆนี่แหละครับหากได้รับการพิจารณาแล้วนะครับคุณจะได้สูงสุด 3,000 บาทเทียบเท่ากับผู้ประกอบการ1คนครับ ซึ่งคนนอกระบบประกันสังคมอยู่ในขั้นตอนของการหารือนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ